โอ้ยแสงย้อน แม่ก็บอกว่ามาถึงเมืองไทยเขายังไม่เข้าบ้าน เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่ได้ตามไลอัน่
ใช
ลูกหลานห้าม วันนั้นเจอแม่ที่เทอร์มินอล
ค่ะ
หลานมาคุม
ใช่
ไปไหนไม่สะดวก
ไม่เออไม่สนุกเลยวันนั้นไม่ได้โยกไม่ได้เฮลเลยใช่ไหม
แม่แข็งแรงวันนั้นให้ลูกชายครูเกตดูนะว่าแม่86ลูกชายครูเกตบอกเอ้ยทำไมดูดีกว่ามาอีก
พูดเป็นเล่นไป
<laughs> ครูเกตอะคือ ไม่แข็งแรงเท่าแม่นะแม่เขาเดินแข็งแรงอะ
โอ้ยก็แม่เนี่ยยุให้เขาไปหาหมอตอกเส้นสีไพร
อ๋อ
เอาแฟนเข้าไปด้วยเมื่อวานเขาบอก
ค่ะสองคนนี้ก็มาจากเดนมาร์กเหมือนกันเป็นเพื่อนกันรักไลอันเหมือนกัน
เดิน เป็นเพื่อน เดินเดินคล่องเลย
ค่ะ เดี๋ยวเขาบอกทานข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวเขาจะจัดโต๊ะใหม่ให้เป็นที่นั่งเหมือน
อ่า
theater อะ
อ่าอันนี้ของแม่สั่งมาลัยกับครูเกตแล้วเนาะ
อืม ค่ะ
1,000เราจ่ายไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยแม่ไม่ใช่รอบนี้แม่บอกว่าจะเอาที่พี่ลินไงจะเอาข้อมือ
ไม่ใช่ข้อมือต่างหากเขาจ่ายไปตั้งแต่วันเกิด